เพื่อไม่ให้พลาดองค์ความรู้ในงานทางรวมทั้งข่าวสารและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของกองฝึกอบรมกรมทางหลวง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องทาง Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม
ในส่วนของ part เลื่อยยนต์นะครับหลักๆแล้วนะครับเลื่อยยนต์จะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับก็คือการจับท้ายตัวเครื่องนะครับกับจับแบบตรงกลางเครื่องเป็น top handle นะครับซึ่งเราจะมาพูดในเรื่องของ top handle ที่ใช้บนต้นไม้นะครับหลักที่ควรต้องเช็คเลื่อยยนต์ก่อน การขึ้นปฏิบัติงานนะครับหนึ่งตัวล็อกโซ่เบรกนะครับ หรือ chain brake นะครับต้องทำงานได้ปกตินะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เวลาเราใช้งานแล้วนะครับพอเราจะเลิกใช้งานทำให้เราให้เราทำการ เบรกโซ่นะครับสองตัวกันคันเร่งสตาร์ทนะครับ ตัวแถบสีส้มนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยล็อกคันเร่งนะครับซึ่งถ้าเราไม่กดตัวนี้เลื่อยยนต์ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ อันดับสามนะครับสวิตช์เปิดปิดนะครับผม เช็คก่อนขึ้นทำงานทุกครั้ง นะครับซึ่ง ก่อนขึ้นปฏิบัติงานบนต้นไม้นะครับขอให้เช็ค สามอย่างหลักๆนี้ก่อนขึ้นต้นไม้นะครับผม และอันดับต่อมานะครับอุปกรณ์ พี พี อี หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลที่ต้องใส่ในเวลาขึ้นทำงานนะครับที่ต้องมีนะครับหนึ่งหมวกนะครับผม แล้วก็อาจจะมีเป็นแว่นตากันเศษฝุ่นเข้าหรือจะเป็นตัวหน้ากากนี้ก็ได้นะครับอันดับต่อมาซึ่งเมื่อเราใช้งานกับเลื่อยยนต์นะครับเราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเสียงนะครับเรียกว่า earmuff นะครับ ซึ่งทำให้เสียงของเลื่อยยนต์นั้นเบาลงนะครับแล้วก็ ลดมลพิษทางเสียงกับเราอันดับต่อมานะครับในการทำงานครับ เสื้อสะท้อนแสงนะครับทำให้เราเห็นเพื่อนร่วมงานนะครับชัดเจนหรือผู้ที่สัญจรไปมาเห็นเราทำปฏิบัติงานนะครับจะจะเห็นและระมัดระวังเราได้ชัดเจนนะครับอันดับต่อมานะครับเป็นกางเกงกันเลื่อยยนต์นะครับต้องสวมใส่นะครับเพราะเวลาเราใช้เลื่อยยนต์เนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่เลื่อยยนต์ ปาดขาเราได้นะครับอันดับสุดท้ายก็จะเป็นรองเท้ากันเลื่อยยนต์นะครับหลักๆในส่วนอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลหรือ พี พี อี นะครับที่ใช้ขึ้นปฏิบัติงานในการตัดแต่งต้นไม้นะครับอันดับแรกนะครับที่ผู้ปฏิบัติงานต้องสวมใส่นะครับคือ harness หรือกางเกงนิรภัยนะครับหลักๆก็จะเป็นการตรวจสอบสภาพของเนื้อผ้าหรือ เชือก ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการยึดเราไว้บนจุดที่ทำงานหรือบนเครนนะครับว่ามีรอยฉีกขาดหรือไม่นะครับสภาพเป็นยังไงบ้างมีรอยไหมหลุดลุ่ยหรือเปล่านะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือตัวห่วงนะครับหรือตัว D-ring นะครับซึ่งจะใช้ในการยึดตัวเราเข้ากับตัว lanyard แล้วก็เข้ากับเครนในการปฏิบัติงานนะครับทุกคนต้องมีหมวก นะครับของตัวเองนะครับใช้ขึ้นปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับซึ่งวิธีตรวจสอบคือตรวจสอบว่าสภาพหมวกของเราเนี่ยสามารถพร้อมใช้งานได้หรือไม่มีรอยแตกหักหรือไม่และตัวซับในนะครับผม ต้องรองรับแรงกระแทกได้ ในการทำงานบนที่สูงนะครับเราต้องมีตัวสายกันตกนะครับหรือ adjust lanyard นะครับผม ใช้ยึดตัวเรา กับต้นไม้หรือไม่ว่าจะเป็นเครนนะครับเพื่อให้การทรงตัวของเราเนี่ยมั่นคงนะครับแล้วก็ไม่เกิดอาการโคลงเคลงในการทำงานบนต้นไม้ต้องมี เลื่อยมือนะครับหรือ handsaw นะครับก่อนปฏิบัติงานทุกครั้งนะครับก็ควรจะเช็คตรวจสอบว่ามีรอยแตกหักอะไรหรือไม่แล้วหลังใช้งานเสร็จก็ให้ทำความสะอาดทุกครั้งนะครับผม
อันดับแรกก่อนตัดเนี่ยค่ะ เราจะต้องรู้วัตถุประสงค์ในการตัดก่อน ว่าเราตัดเพื่ออะไร เราตัดเพื่อลดความสูง หรือเราตัดเพื่อลดน้ำหนักกิ่งที่มันไปทางถนน ตำแหน่งที่ถูกต้องในการตัดจะต้องตัดในตำแหน่งที่เรียกว่าคอกิ่ง เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราจะต้องสังเกตว่าคอกิ่งอยู่ตรงไหนคือเราต้องสังเกตเส้นสันกิ่งก่อน ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นไม้หนึ่งต้นนะเราอย่ามองเป็นกิ่งนะให้เรามองเป็นต้นไม้นะคะ ถนนอยู่ทางนี้นะคะต้นนี้ต้องแก้ปัญหาอะไรบ้าง จากการวิเคราะห์กิ่งยื่นมาทางถนนค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ กิ่งค่อนข้างต่ำถ้าเทียบแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการยกระดับทรงพุ่มขึ้นไปเพื่อให้พ้นตัวรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะ ทีนี้เนี่ยในแต่ละแขวงแต่ละหมวดเนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดและว่าเราอยากให้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยสูงที่กี่เมตร อย่างเช่นบางที่อาจจะสิบเมตร บางที่อาจจะสิบห้าเมตรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการควบคุมยอดนะคะ ตัดยังไงไม่ให้สูงขึ้นไปอีก ตัดยังไงให้เป็นตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่มีกิ่งแทงขึ้นไปอีกแล้ว เพื่อควบคุมขนาดให้อยู่ไซส์ประมาณนี้ตลอดเวลา อันนี้เป็นขั้นตอนการตัดแล้วนะคะ ก็คืออันดับแรกเราจะตัดบริเวณท้องกิ่งก่อน เป็นจุดที่หนึ่ง ลึกหนึ่งในสามของ เส้นผ่าศูนย์กลางกิ่งไม่ขาด อันดับที่สองตัดเหลื่อมไปด้านหน้ารอยแผล พอกิ่งมีน้ำหนักเยอะ มันจะขาดที่รอยที่เราบากไว้ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราบากลึกไม่พอหนึ่งในสาม กิ่งจะฉีกยาว แผลจะต้องเรียบ และมีความเฉียงเล็กน้อย เพื่อให้น้ำสามารถไหลผ่านไปได้ ไม่เกิดการสะสมความชื้น อันนี้คือลักษณะการตัดแต่งที่ไม่ถูกวิธี ตัดแล้วเหลือตอไว้ ต้นไม้พยายามจะหุ้มตัวแล้ว แต่หุ้มไม่ได้ เพราะว่ามีตอที่เราตัดผิดไว้เนี่ยขวางอยู่ ปล่อยไปเรื่อยๆ ตอนี้จะผุแล้วก็จะผุลุกลามเข้าในลำต้นจนถึงโคนต้น เพราะฉะนั้นการตัดแต่งที่ถูกวิธีจึงสำคัญ ให้นึกถึงว่าคอกิ่งเป็นส่วนที่ต้นไม้เนี่ยส สะสมอาหารหรือเหมือนเป็นตู้เย็นของต้นไม้ เพราะฉะนั้นพอตัดออกเนี่ยตรงนี้มันจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาหุ้ม ต่อไปนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เราจะลดความสูง อันดับแรกเราต้องมีในใจก่อน ว่าเราอยากสูงกี่เมตร สมมุตินะสิบเมตรคือตรงนี้ พอเรารู้แล้วว่าสิบเมตรของเราเนี่ยเราอยากได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่เราลดเวลาเราลดความสูงเราต้องสังเกตหรือหาคบกิ่ง ตรงนี้คบกิ่งเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้นนี้ลดความสูงได้เยอะมาก อย่างเช่นตำแหน่งแรกลดตรงนี้ ตำแหน่งที่สองลดตรงนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้หมายถึงว่าให้ดูเฉยๆว่าถ้าลดความสูงเนี่ยเราจะลงมาถึงไหนได้บ้างเนาะ แต่ตามหลักแล้วเราไม่ลดถึงนี่อยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าพุ่มมันจะไม่สมดุลเนาะ เวลาเราจะเลือกลดความสูงเนี่ยเราต้องสังเกตจากกิ่งรับนะคะ เอาตรงที่มีกิ่งรับเสมอ เพราะว่าเวลาต้นไม้เวลาเราตัดปุ๊บต้นไม้มันส่งสารอาหารขึ้นมาใช่ไหมคะ มันบายพาสไปนี่ แต่ถ้าเราตัดชิดตรงนี้ คอกิ่งนะ ชิดครบ เวลามันบายพาสมา มันจะวิ่งเข้านี่ ก็จะไม่แตกตรงนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาเราตัดในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ย ความสูงเนี่ยมันแทบจะไม่ค่อยเปลี่ยน มันจะไม่มีอะไรงอกออกมาจากตำแหน่งนี้อีกแล้ว หรือถ้างอกก็คือน้อยมากๆ แค่กิ่งเดียวสองกิ่ง อ่ะน้องบอสอธิบายหน่อยว่าถ้าเกิดว่าลดความสูงที่ลำต้นหลักการคืออะไร
เราต้องหากิ่งรับก่อนครับ สมมติตัดสิบเมตร อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
สมมติเราจำเป็นจริงๆ ไม่มีครบแล้วจริงๆ
ใช่
จะต้องตัดตรงนี้ สังเกตดูว่าวิธีการตัดเป็นยังไงคะ
ใช่
เฉียงใช่ไหม
เฉียง
เฉียงเล็กน้อยเพื่อให้น้ำสามารถไหลผ่านไปได้นะเทคนิคที่สองพอเราเจอครบกิ่งแล้ว
ให้เราตัด เฉียง
ให้แผลชิดกับตัวเส้นสันกิ่ง
ใช่ครับ
ทีนี้เวลานั้นมันจะมีหลักการอยู่ก็คือว่าเราจะต้องมีเส้นสมมุติในใจ ตั้งฉากกับกิ่งที่เราจะตัด แต่ตอนตัดจริงไม่ต้องไปบากนะ ห้ามบากนะ <laughs> อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยว่านึกไว้ในใจว่าเป็นเส้นนี้รอยตัด ครึ่งหนึ่งระหว่างตรงกลางระหว่างเส้นสันกิ่งกับเส้นตั้งฉาก นะเห็นไหมคะมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นสันกิ่งกับตัวเส้นสมมุติที่อยู่ในใจ เพราะเราต้องการควบคุมขนาดไม่ให้มันใหญ่ไปมากกว่านี้แล้ว เราอยากให้มันอยู่ไซส์นี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวิธีการตัดพวกนี้จะเป็นวิธีในการควบคุมทรงพุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าไม้มันกว้างมากๆ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือหน้าไม้ตรงนี้มันจะกว้าง หมายถึงป้านมาก แผลมันก็จะใหญ่ เพราะฉะนั้นให้เราขยับบาเลื่อยขึ้นนิดนึง ก็ขยับขึ้นหน่อย แต่แผลยังคงเอียงอยู่นะ แต่ว่าหน้าไม้มันจะเล็กลง แล้วก็มันจะทำให้หุ้มได้เร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อย พูดง่ายๆว่าทำให้บาดแผลมันขนาดเล็กที่สุด
เทคนิคการตัดที่เรียกว่า snap cut ครับ ก็คือเราจะบากข้างหน้าก่อน แค่ครึ่งหนึ่งพอครับ
ครึ่งหนึ่ง
สมมติเราอยากให้ไม้มันล้มล้มไปทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัดอีกฝั่งหนึ่งให้เหลื่อมกัน
ตัดเหลื่อมแล้วแต่ขนาดไม้ถ้าเกิดว่าไม้มันหน้าไม้มันใหญ่
ใช่ ตัด ใช่
ความเหลื่อมก็น้อย อ่า
ตัดให้เหลื่อมกันประมาณนี้พอ
นี่นะเห็นเห็นไหมคะว่ามันเหลื่อม มันเหลื่อมกันอยู่นะ ทีนี้ทำไมถึงต้องตัดเหลื่อมแบบนี้ พอน้องบอสตัดนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปทำไงต่อคะ
เรื่อยแล้วก็
เราจะเก็บเลื่อยเพื่อความปลอดภัยอ่า
ใช่ แล้วก็เราก็จะผลัก ก็คือตอนนี้เราสามารถปล่อยมือปล่อยอะไรได้ไม้มันจะยังไม่ล้มนะครับมันจะต่างกันคือเราสามารถผลัก
แล้วก็ทิ้ง
ใช่แล้วก็ทิ้งลงข้างล่าง
หรือถ้าเป็นกิ่งใหญ่
ใช้ใช้เชือกใช้เชือกส่งไว้ก่อนแล้วก็แล้วก็จะบากเป็นสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นเป็นปากฉลามก็ได้
อันนี้ถ้าไม้ใหญ่มากก็จะเป็นปากฉลามแบบนี้แต่ถ้าไม้ไม่ใหญ่มากก็จะเป็นสามเหลี่ยม
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเราเราจะไม่ไม่ตัดให้ให้ให้เขาขาดเลยนะครับเพื่อ เหลือ
เพื่อเก็บเลื่อยเพื่อให้ตัวคนหลบจากแนวที่มันจะตก
ใช่ครับ เราจะอันนี้ตอนบากเราก็จะมองว่าทิศที่เราจะตัดให้เขาล้มไปเนี่ย มันจะมีอุปสรรคอะไรไหมเราอยากให้เขาหลบอุปสรรคแล้วก็หันไปทางทิศด้านนั้นแล้วก็ล้ม
อ่าพอตัดเสร็จปุ๊บขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ
ตัดชิด
ตัดทิศ
ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะโครงสร้างกิ่งไม้เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองแบบลักษณะของกิ่งเนี่ยคือกิ่งตั้งกับกิ่งนอนใช่ไหมถ้าเราจะลดความสูงเราตัดกิ่งไหนกิ่งตั้งใช่ไหมถ้าเราจะลดความยาวกิ่งเราตัดกิ่งไหนกิ่งนอนเพราะฉะนั้นการตัดกุดหัวจำเป็นอีกต่อไปไหมคะ ไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมคะเพราะวัตถุประสงค์ในการตัดมันต่างกันเนาะแต่สิ่งแรกอะบางคนสำหรับคนที่ขึ้นไปทำงานแบบแรกเอากิ่งแห้งออกก่อนอันนี้เนี่ยมันเป็นกิ่งที่ตายแล้วมันพร้อมจะหักเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งแห้งพวกนี้เราต้องเลือกออกก่อนเลยกิ่งต่อไปที่เราจะต้องเลือกก็คือกิ่งซ้อนที่มันเบียดซ้อนกันแบบนี้กิ่งขาดกิ่งไขว้เลือกเอาออกให้เหลือหนึ่งลำเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บมันไว้อนาคตลมพัดมันจะเสียดสีมันจะผุและหักลงมาทั้งคู่เพราะฉะนั้นเราเลือกออกเลยวิธีการนี้มันจะใช้วิธีการเรียกว่าวางโครงสร้างกิ่งก็คือเอากิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกกิ่งที่อนาคตเรารู้แล้วมันจะหักเลือกออกให้หมดเพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ๆในการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะจบไปเลยแล้วปัญหาที่ตามมาปีหลังๆมันจะเป็นแค่เรื่องกิ่งแห้งที่เกิดขึ้นตามรอบปีแต่ถ้าครั้งแรกเราจัดการได้ดีอะค่ะครั้งหลังๆเนี่ยมันงานมันลดลงแน่นอนจากทรงพุ่มเมื่อกี้เล็กลงใช่ไหมรวมยอดก็ดูลดขนาดลงนะคะหน้าตาต้นไม้ก็ยังคงให้ร่มเงาแล้วก็วางโครงสร้างก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะคะ
เพื่อไม่ให้พลาดองค์ความรู้ในงานทางรวมทั้งข่าวสารและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของกองฝึกอบรมกรมทางหลวง อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ในช่องทาง Facebook YouTube X TikTok และเว็บไซต์กองฝึกอบรม